ตอบคำถามของพวกคุณ
มันมีกระดิ่ง
เออแกนั่งตรงนี้กันเราไม่ต่างกันแล้ว
น่ากลัวมากแค่
น่ากลัวมาก
น่ากลัวอะไรเขาบอก
น่ากลัวเหรอคะ วันนี้ทุกคนออกจะติด glam นิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะนิดนึงนิดนึงเบา
เราทักทายสวัสดีคนหน่อยไหม
ๆกรี๊ด
หนึ่ง
สองสามสวัสดีค่ะ พวกเรา G-Nest
ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลย
จริงจริงจริงสิ่งใหม่มาก
ซอนญ่าเข้าไปได้ไงอะ
ฮะ อ่านอยู่ไหม
อ๋อ งงเลยทำไมมีซอนย่าแล้วคนนั้นคนนี้คือใคร
กินแก้พี่จังโอน500ทางวิโอนได้เลยนะคะ
เบอร์บัญชีอยู่ตรงนี้
มีคนถามว่า What happened to Grit's hair?
ว้าว
พี่กริด dyed his hair overnight ค่ะ Thank you
ยังไงพี่กิตมี story ให้เล่าไหมเกี่ยวกับ
อะไรนะครับ
กับผมทรงนี้ลุคนี้ยังไง
อ๋อเพื่อความสุภาพเรียบร้อยของการออกงาน เราก็เลยทำการพ่นสีลงบนหัวของเรา
พ่น
สีดำ
พ่นเมื่อกี้น้ำลายพ่นไปทั้งหมด
ครับเราจะได้ความถึงความรู้สึกไงเป็น 4D
อ๋อ 4D
Yes, yeah.
ยังไม่เห็น 500 ที่โอนมานะครับ
ส่งสลิปด้วยนะคะ
เขาอาจจะรอ QR code อยู่ไงพี่
น้องปาล์มน่ารักมาก
ตอนนี้ไม่มีคนถามคำถามเลยนะคะ ชมอย่างเดียวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
Please speak English sometime.
Hi. Hi there.
Hi.
Hi. Nice to meet you. Welcome to the family live.
Yeah.
Family life.
Family life.
Family photo แบบ photo shoot
สืบสันดาน
เขาบอกว่านี่เราอยู่บนสวรรค์เหรอคะ เห็นแค่เทวดากับนางฟ้า
ไหนคะ
โดนหลอกเลย
เฮ้ยมีคนถามว่าคนตอนเชอตื่นเต้นไหม
ตอนโชว์ไม่ได้ตอนโชว์
ฉันตื่นเต้นอยู่ลนลาน
ขาสั่นอ่ะ
วิสตื่นเต้นไหมวิสตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ของไม่ตื่นเต้น คือ
ใหญ่อะ
เรา
ใช่แบบเวทีที่แบบใหญ่ที่สุดที่พวกเราเคยมาโชว์
จริง เพราะว่าตั้งแต่ตอน sound check แล้วคือวิสน้ำตาแตก เพราะว่า
เห็น
เห็นเวทีเห็น PERSES โชว์บนเวทีใหญ่ครั้งแรกค่ะ ก็ยืนดู PERSES โชว์แล้วเราก็แบบ
คือ
ขนาดยังไม่มีคนอะ
ตอนช่วงขนาดช่วง sound check กับ PERSES แบบใส่ชุดเต็ม everything เต็มแล้วไป sound check กันเบสห้าคนอยู่ข้างล่างเวทีแล้วก็ยืนร้องไห้กันแบบนี้แบบ oh my god
ภูมิใจภูมิใจ
เพราะว่ามันดี
ใช่ ใช่สิใช่สิเพราะมันดีสิแหม
พี่เนมมีอะไรจะพูดไหมคะ
ดีครับ
ปาล์มปาล์มมีอะไรจะพูดไหมคะ
ดีครับ
พี่ฟ้ามีอะไรจะพูดไหมคะ
ดีเหมือนกันค่ะ
พี่ตอมนะคะพี่ตอมมีอะไรพูดไหมคะ
ดีค่ะ
สัญญามีอะไรจะพูดป่ะ
ฮะ ดีค่ะ
ตรงบีมา
แม่เสียงพุ่งมากนะตอนที่อยู่บนเวทีอะ
เอ้ย แน่นอนเพราะว่าแบบไมค์ก็ ไม่เราเป็น feel แบบดูนางงามเยอะ
อ๋อ
แบบว่าซอนยาไทยแลนด์
ว้าวสูงมาก
หมายถึง
สวยเสียง
อ่า
สูงเสีย
ซอนย่าร้องไห้ไปกี่รอบลูก
โอ้โห
โอ้โหอยาก
ไม่อยาก
ไม่อยากพูด
มันนับไม่ได้
มาตั้งแต่วันแรกทุกวันอุ้ยเราทำอะไร
พูดแล้วจะร้องไห้ปะเนี่ย
ไม่ร้องไม่ร้องเราเติบโตขึ้น
คือพี่อ่ะ
สอง
อยากจะบอกว่าซอนย่าเก่งมากๆเลยนะที่ผ่านมาแบบตั้งแต่เห็นซอนย่าวันแรกอะแล้วซอนย่ามาถึงรู้เลยเหรอ
แปลกๆอ่ะ
เอาจริงเราสร้างเป็นเกมได้เลยนะ ให้คนดูทายมาว่าซอนย่าร้องไห้ในทริปนี้ไปกี่รอบ
จริง
แล้วเดี๋ยววันสุดท้ายเรามาเฉลยกัน
เฮ้ยจำไม่ได้
เราจะไม่ได้เหมือนกัน
ก็บอกว่าพี่จังพี่เนสูงมาก
ใช่
ยืนอยู่บนเตียง
แบบว่าไอ้นี่มาที่ฟิตเนส
แคลเซียมเม็ด
แคลเซียมที่ฟิตเนส
ก็คือสูงเพิ่ม10 เซนเลยทันทีโอเค
ไม่มีไม่มี
เขาถามว่าพี่จังยืนหรือลอยคะ พี่จังยืนหรือลอย
ขย่งค่ะ
เลยสูง
อะไรกันเนี่ย
ทุกคนฮะข้ามเรื่องความสูงผมไปได้เลยนะฮะ
ไหนรีวิวอ่านที่ชอบที่สุดในมาเก๊าหน่อยสิ
เฮ้ย
เบอร์เกอร์ที่
คาเฟ่
ไทปาซิตี้ เอ้ยไทปามาร์เก็ต
ไทปามาร์เก็ต
เบอร์เกอร์ไก่ไข่เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
อยู่ที่เซกีคาเฟ่ค่ะใช่ไหม
อร่อยมากใช่ไหม
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งอ่ะที่เป็นอะไรที่มันเป็นเครื่องใน
เป็นอะไร
เออผมชอบ
เครื่องในเหรอ
เครื่องใน
อุ้ยจะตีกันทำไม ไม่ได้ห้ามตีกัน
วัน ใช่ไหมคะ
ไม่วอร์มแขนมันจะ
ปาล์มเขาเห็นกันหมดละท่าแท้ของแกมันเป็นยังไง
โดนนะคะตลอด
เออใช่เราทำมาตลอด
แล้วก็ชอบชาที่ชื่อร้านว่าเฮทีด้วยอร่อยมาก
เฮ้ยทีอร่อยมากใช่ใช่ชานมอะไรอย่างเงี้ย
จำไม่ได้
พวกแกยังไม่เคยกิน
เยอะมาก
อ้าวไม่เคยกินเหรอ
เดี๋ยวพาไป
แล้วทำไมได้ไปอ่ะ
ก็ไปซื้อกัน
หน่อย
ไม่ชวนเลย
ก็มันมีวันที่ว่างวันหนึ่งก็เลยเดินไปซื้อแล้วก็ไปช้อปปิ้งอะไรลูกเบส
แล้วไม่มีแบบของฝาก
ก็ไม่ถามอ่ะ
โอ้ย
ไปกันต่อ
อ่ะฝั่ง PERSES บ้างฝั่ง PERSES บ้าง
เข้าหัวข้อ
เอ้ย PERSES เนี่ยยังไม่ถามเลยตื่นเต้นหรือเปล่ามันโชว์อ่ะ
ขอโทษนะครับในจุดๆนี้ไม่ได้ใส่วิกนะครับ อันนี้มันเป็นการพ่นสีนะ
หนึ่งสองสาม
เปิด
เกือบได้ใส่จริงๆแล้ววิกกันตอนแรกอะ
เกือบแล้วบอกว่าขอใส่หน้ามาได้ไหมอยากเห็นหน้ามา
แผนสองแผนสอง
เออแผ่นสอง
เอา
แล้วเมื่อกี้เขาถามว่า
PERSES นะคะตอนนี้ yeah PERSES รู้สึกยังไงกับการได้ขึ้นโชว์
PERSES
เสียงไปอะไรอะคะ
อะไรไหมคะ
เสียงไปอะไรอะคะเนี่ย
เอาไม่เป็นไร
อ๋อโอเค
สัมภาษณ์แบบ formal ไง
โอ้ยเฮีย
ไมโครโฟนนี้นะคะ
อ่ะพักกี้ตอบเลย
ดีครับ
จบเลย
ไม่คือเวทีมันใหญ่มันตื้นตันใจอะเนาะมันพูดยาก
พูดไม่ออกมันมีแค่คำว่า
จริงๆ PERSES คิดว่า PERSES เครียด
ประมาณ
ประมาณนึง
เครียดเครียด
เพราะว่าวันที่ sound check แบบว่ามีแบบเรา
เราตื่นเต้นกันมาก
เจอจุดผิดพลาดเยอะ
มันเยอะเกินไป
ใช่
โฟกัสหลายอย่างมาก
โฟกัสหลายอย่างมากแล้วก็แบบว่าเหมือนตอนจะเขินจะขึ้นวันจริงก็แบบยิ่งตื่นเต้นขั้นไปใหญ่เลยเพราะว่าคาดหวังมากแล้ววันก่อนหน้านั้นวิสทำไปดีเกิน
โอ้โห
กดดันสุดๆจริง
คือวิส perfect อะ
อวยว่า
ฉีดแล้วเนี่ย
เก่งเกิน
พี่พูดเลยว่า PERSES ต่อให้สมมติว่ามันจะเกิดความผิดพลาดอะไร PERSES หล่อที่สุด
เรานั่งกรีดอยู่
มันเหมือนมีคำชมในคำติเนี่ย
จริง
หมายถึงว่า PERSES ดีมาก
ปวดกลับมาแสดงที่ประเทศของฉัน กลับไปแน่นอนครับงานจ้างมาได้นะครับผม
นิ่ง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 
รวมถึง
PERSES มาได้ทิกเกอร์อะไรมาเลยมาเลย
เราดีลงานกันในไลฟ์นี้ได้เลยนะครับ
ครับ
ถูกต้องครับต้องขึ้นเบอร์มันค่ะ
contact เข้า direct จีเนได้เลยค่ะ
อะไรอะ
อะไรเนี่ย
ติดติด
ก็ในครึ่งชั่วโมงนี้น่าจะมีคนเป็นตะคริวกันหลายคนอยู่
ใกล้ละ
มาข่าวไปเลย
โอ้โหเกณฑ์เขาทันที
ท่อนภาษาจีนซ้อมนานไหมคะ
อ๋อภาษาจีน
ไม่นานนะครับ
ไม่นานมาประมาณ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์สองอาทิตย์
ก็แบบร้องเรื่อยๆซ้อมก็ร้องเรื่อยๆ
ใช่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 
เซียนอะ
โชว์เขาซะหน่อยไป KRITTIN
ไป
หนึ่งสอง
เริ่มท่อนไหนก่อนมา
เราแบ่งคนละท่อน
ใช่เราแบ่งคนละท่อน
โอ้นี่เอ้ย
หนึ่งสองสาม
哦，你这么这么可爱，想把你放进口袋，
很可爱
在我脑袋中徘徊。
哦，你这么这么可爱，请你一定要留起来，只要你没人能取代。
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยน้ำลายเออเราเงียบกัน
เสียง
ตกใจอะเมื่อกี้
แล้วมีเลอจีนอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จีนเหรอ
จิ้งจือจิ้งจือ
จริง
จือจิ้งจือ
เฮ้ย
Let me know
เฮ้ยมีจริงเหรอเนี่ย
ไม่เมื่อกี้เหมือนกิ้งกือมากกว่า
โอ้โหอย่านะ
ไหนปาล์มร้องให้ฟังหน่อยดิกิ้งกืออย่างงี้
กิ้งกือกิ้งกือ
กิ้งกือกิ้งกือ let me know
ป้าแถลงการขอโทษก่อน
ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรเราเข้าใจ
มันแค่เป็นการพูดเล่นเฉยๆ
ว้ายไม่ต้องงี้พี่ก็ทำบ่อย ไม่ต้องงี้พี่ก็ทำบ่อย
Welcome back นะคะ to the Genus Family Live.
Let's go.
Take two.
ใช่ครับ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้เราก็พูดกันถึงว่าดิสนีย์แลนด์สนุกมากเลยนะครับอ่ะเป็นไรเงือก
มันกระโดด
ครับนั่นแหละดิสนีย์แลนด์สนุกมากแต่ว่าวันที่พวกเราไปก็ฝนตกเยอะเลยครับ ไม่นิดนึงฝนตกเยอะมาก ตกแบบหนักมาก
เออ
เปียกกันหมดเลยคือเห็นเชียร์เดินกางเกงเปียกถึงเข่า
ใช่
ไม่คือพูดก่อนวันนั้นอะ
ได้สูญเสียรองเท้าไปด้วยคุณ
คือวันนั้นอยากแต่งตัวสวยก็เลยใส่กางเกงขาม้าไปยาวลากพื้นเลยบูทไปอีก แล้วฝนก็ตกก็คือซึมยาวจนถึงเข่าเลย
ใช่
น้องไม่เช็ค weather ก่อนอ่ะ
อะไรนะ
น้องไม่เช็ค weather ก่อนนะ
เข้าใจ
English Thai 4K มากอะ
อะไรเปียก
ฝนตกแล้ว
ฝนตก
เหรอ
Oh no.
ฟาเก
อืม
เออ
อ๋อแล้วก็เออที่แบบว่ามาเก๊านะครับ ก็จริง ๆ เป็นสถานที่ที่ที่เที่ยวเยอะมากเลยแต่ว่าเป็นที่วัดเขาเรียกว่า
จริง
skill ฝีมือเหมือนกันว่าคุณมี skill การแบบ grooming ตัวเองดีแค่ไหน เพราะว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะชื้นแล้วก็ร้อนนิดนึงดังนั้นอ่ะ ผมที่ทำไปจะหยือหน้าเราจะหยือทุกอย่างจะหยือได้ง่ายมาก แล้วยิ่งวันที่ฝนตกอย่างดิสนีย์แลนด์คือวันนั้นคือหันไปมองหน้าทุกคนคือแบบ
เย
ทุกคนคือแบบ
เยอะ
เยอะแห้งไหม
พี่ตอมอ่ะตอนเดินกลับเข้ามาทำตอมมาของห้อง
เปล่า
หัวคือฟูแบบ คือมัดผมนะแต่ว่าเป็นผมที่เป็นฟอยล์สั้นๆที่เหมือนแบบผมช็อตอะ
ไม่ตอนเช้าพี่ตอมรอนมาม่าไป
ใช่แต่ว่าพี่ตอมตื่นเช้ามานะคะแล้วรอนมาม่านานมากเลย
ตื่นมาลอนมาม่าสะดุด
ฝนตก
ตอนเย็นเป็นบะหมี่อืด
บะหมี่
อุ้มน้ำไง
แช่น้ำไม่เยอะ
อุ้มน้
มี volume
อย่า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 
สำหรับหน้ามาทาราเป็นไงบ้างครับกับอากาศที่มาเก๊า
ก็ค่อนข้างที่จะเป็น like หน้าม้าฝึกหัดนะคะ very new to the หน้าม้า industry นะคะ ก็ตกใจเหมือนกันค่ะ ต่อไปนี้ก็จะถือสเปรย์ฉีดผมตลอดทุกวันทั้งวัน
จริงปะเนี่ย
อันนี้
ต่อไปนี้หนูกลับไทยหนูซื้อเลยพี่
ไม่ซื้อที่นี่เลย
อันนี้ล็อกอันนี้ล็อก
อันนี้ของจริงป่ะหรือของปลอม
ลองดึงเลยพี่
อาเรียวโอฟาเก
โอ้เรียเรียเรีย
ฝั่งพี่เน่นะครับที่แบบว่าผมเหมือนใส่หมวกแต่ไม่ได้ใส่หมวก
เฮ้ย
ฮะ
มันยังไงนะ
มันฟี่
คือเราเนี่ยแบบเราเดินไปเรื่อยๆแล้วเหงื่อมันก็เยอะไงแล้วผมมันก็หนักขึ้นเรื่อยๆมันก็ตกลงมา เรียบกับหัวไปเลย
เดี๋ยวไปรอดูได้ใน vlog ของพวกเรานะครับ แต่ว่าก็พูดกันไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่แน่ใจด้านของเพลงที่กระเด็นเข้ามาใน
ใน vlog ของเรา
ใช่ครับ อาจจะเป็นดิสนีย์ที่เป็นดิสนีย์แบบว่า
footage เฉย
speed up คูณสอง
ใส่เพลง My Time
แต่นี่เขาวุ่นวายมากอะพวกเรา
ใช่ พวกเราต้องแบบว่าเหมือนแบบว่าทำคอนเทนต์กับทางดิสนีย์ด้วยวันนั้น แล้วก็พวกเราก็แต่ทางดิสนีย์ก็ดูแลเราดีมากๆ
น่ารักมาก
ใช่ energy ของคนที่พาเราเดินคือเป็นแบบดิสนีย์สุดๆเลยอะ
จริง
เขามันหนึ่งในตัวการ์ตูนนะครับ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างพี่จังเขาคุยอะไรกับพี่จังบ้าง
<laughs> ไปเตรียมของตัวเองเอาไว้
เลยอะไรนะครับจิ้มแก้มอะไรนะครับ
เห็นได้ไงพี่ไกลอยู่นะ
ตอนนั้นเขาเดินมาบอกพี่สั่งว่าหล่อ
ตอนนี้ยังไม่เห็น
ใช่
หล่อมากมากๆหล่อมากมากๆหล่อโคตรโคตรเนี่ยเขาพูดออกมาได้ไงก็ไม่รู้
เขาเดินมาเขามาหาเนก่อนแล้วเขาแบบอู้หล่อมากมาก
เออ
เหมือนนะเนี่ย
แล้วก็มีหล่อ
มากมาก
แล้วหน้าเขาภูมิใจมากๆ
เขาภูมิใจมาก
เออที่อยากพูดคำนี้มาก
จริง
น่ารักมาก
แต่อาจจะพูดไม่ได้ตอนนี้
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
ต้องไปอ่านปาก
มีคนถามว่าใครกรีดเยอะสุดตอนไปดิสนีย์บอกเลยว่ากรีดไม่ได้เพราะว่าอีกวันหนึ่ง
โอ้ไม่คือตามหลักการมันไม่ควรจะต้องกรีด
ก็ดูกรีดกันนะ
ไม่ไม่เรากรีดด้วยแบบ feel แบบ head tone whistle tone ไงมันก็เลยไม่นับว่าเป็น
แกนี้ไม่ออกแกกรีดดิแกกรีดออกมา
เอาคลิปที่เล่น Grizzly Gulch ให้ดูดิ
เชื่อโทรศัพท์เธออยู่นี่
อ่ะ
อยู่นี่
ที่บอกว่าห้าม
อ่ะงั้น rerun ไหม rerun
เธอเปิดวิดีโอ
อ่ะ
จะบอกว่าทาราช่วยเชียร์ทำ challenge แบบเต็มที่มากเพราะตอนนั้นน่ะนั่งข้างเชียร์ใช่ไหมแล้วเห็นว่าเชียร์กำลัง struggle ที่จะเปิด GoPro struggle ที่จะเปิดโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยทาราก็เลยถ่ายให้เชียร์ค่ะ
สักครู่นะคะ
example ค่ะ
คือ
โอ้ยนานนะ เสียเวลาตอน
สักครู่นะคะตอนนี้ถ่าย
แล้วนะคะที่โพสตอนนี้มันจะเสียเวลานะคะ
เออเออ
อันนี้เป็น vlog นะครับไม่รู้จะได้ลงไหมตอนที่เราเล่นกัน
ที่ไหนเนาะเรามีสองคลิปด้วยกัน
ทำไมคนดูได้ดูกับเรา
เนี่ยรถเมล์
จริง
ไม่เคยตัดเปล่ายังไม่ได้ตัด
รอ footage
รอ CCTV footage ไม่ติดลิขสิทธิ์
ประมาณ18 ล้าน
เอาดีกว่า
เร็วทันใจมาก
เชียร์
สักครู่นะคะคือตอนนี้
หาไม่
ยังอีกเหรอมีรูปประมาณ1,000รูปสักครู่
ข้างในเจอแล้ว
แล้วก็วันนั้นเป็นวันเกิดเชียร์ด้วย
ใช่
มีเค้กประมาณล้านก้อนให้เชียร์
โอ้โหกระเทยมากพูดคุณร้อย
ไหนอะ
แม่หาไปไหม
Thank you คือเดี๋ยวขอพูดถึงวันนั้นก่อน
ใช่
หนูไม่คิดว่าวันเกิดที่แบบไปดิสนีย์จะแบบ magical ขนาดนั้น
จริง
เพราะว่าเขาให้เข็มกลัดมาแล้วแบบมันแบบ it's my birthday แล้วทุกคนที่เดินผ่านแบบพี่ๆพนักงานอะไรเขาแบบ happy birthday หมดเลยวันนั้นคือใจฟูมาก
แล้ววันนั้นฝนตกหนักมาก
ใช่
ตอนเป็นวันเกิดเชียร์
แต่ว่าคนจีนเขาเชื่อว่าวันฝนตกเป็นวันที่โชคดี
จริงเหรอ
ใช่ ความเชื่อของเขาเป็นวันที่โชคดี
ทำไมอ่ะ
ใช่ป่ะเขาบอกเรา
ใช่เขาบอกเราว่าฝนตกแปลว่าแบบเหมือนจะแบบเอาสิ่งดีๆมาอะไรอย่างงี้
จากสวรรค์
ชำระล้างออกเหรอ
ใช่
ไม่รู้
คนไทยอ่ะ
แต่ถ้าคนไทยคือรีบปักตะไคร้เลย
บู ด บูดปะตะไคร้ปะตะไคร้ตัวนี้เออ
อ่ะหนูขอเปิดคลิปนี้ก่อนเป็นคลิปที่ต้องทำ challenge นะ
แก
โอ้โหอะไรโอ้โหอะไร
เอ๊ะยังไม่ได้โพสต์
แค่หน้าคลิปก็คือมีมแล้วอะ
ไม่ได้โพสต์
มีแบบอีอะเลย
คือหนูได้ challenge ที่ต้องให้เพื่อนข้างๆยิ้มห้ามกรี๊ดเลยหนึ่งสองสาม
ถามว่าหน้ามา
ไม่หนูบอกแล้วว่าหนูไม่ได้ล็อกเอาไว้อะ
ไม่เอาไปลง
อันนี้ก็เป็นแบบ144 p เลยนะคะแบบไม่ชัด
อันนี้คือหน้าไม้ก็ไปแล้วนะ
เซตยังไงก็ไม่อยู่หรอก
เกร็งคอมาก
คอมาก
เส้นเลือดขึ้น
ปักกี้ตลกมากเวลาปักกี้เล่นแบบพวก roller coaster แล้วมีอันแรกใช่ป่ะที่แบบเจอกล้องแล้วแบบ
หน้าหลุดมาก
อะไรไม่รู้ตัวแล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะปล่อยให้กล้องมาถ่ายเราโดยเราไม่รู้ตัวไม่ได้อีกแล้ว
ถูก
เราก็เลยหลังจากนั้นมา ผมก็เล่นทุกอย่างแบบนี้หมดเลย แล้วก็มองว่ากล้องมันจะมาจากทางไหน เพราะว่าเราต้องเนี่ยแหละ
ดูดีตลอดเวลา
เรามาในฐานะของแบบ T-Pop ประเทศไทยไงครับ เราจะมีหน้าหลุดอยู่ในดิสนีย์แลนด์ไม่ได้เราก็
ถูกต้องมาก
อุ้ยขอเล่าอีกอย่างหนึ่งว่าอีกวิธีหนึ่งนะคะที่จะ save เสียงตัวเองตอนไปเล่นดิสนีย์แลนด์นะคะก็คือนั่งข้างพี่กิตค่ะ เพราะเราจะไม่กรี๊ดนะคะ เราจะหัวเราะพี่กิตค่ะ พี่กิตอย่างเงี้ยตลอดเวลาตอนแบบเครื่องเล่นนะก็
อุ้ย
มันนกหวีด
โหดมาก
เลยอย่างนั้นเลย
นกหวีดเหมือนกันนะ
โหดมากโหดมาก
แล้วตอนจบวันเราก็ได้ดูพลุที่เป็นแบบตรง
โอ้โหที่สุดเลยอ่ะ
อันนั้นต้องหลั่งน้ำตา
หลั่งน้ำตาจริง
ครอบครัวมายืนรวมกัน
พวกอะไรวะ
นี่แหละวันแรกหรือเปล่า
ไม่ใช่วันแรกครับ
ไม่ใช่วันแรกที่อ๋อแล้วสัญญาร้องแล้วนี่
อ๋อหนูร้องทุกวันตั้งแต่วันแรก วันแรกหนูร้องอะไรวะ
วันแรก
sound check
ใช่วัน sound check หนูร้องไห้เพราะหนูเห็น PERSES
วันที่สอง
วันที่สองร้องไห้
PERSES ทำพลาด ร้องไห้
มันดีสิมันดี
ไม่รู้แต่ว่าตอนดิสนีย์ก็ร้องเพราะว่ารู้สึกว่าแบบว่า
เขายืนเขายืนไปข้างหลังเขาเล่า
ใช่ใช่
เขายืนไป
หนูว่าตอนแรกก็ยืนอยู่แถวเดียวกับใช่ไหมแล้วหนูก็เดินถอยออกมาแล้วหนูก็เห็นภาพอีก9คนยืนดูพลุแบบมีความสุขหนูแบบว่าเฮ้ยไม่กี่วันมันก็จะครบรอบ4 ปีที่พวกเราแบบรู้จักกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
4 ปีแล้วเหรอ
ใช่สิงหาคม
ว้าว
สิงหาคมเป็นวันที่เราเริ่ม train กันวันแรก
ว้าว
เก็บรายละเอียด
ข้างในยิ้มแห้งเลยนะ
จำได้จำได้1 สิงหาคม
มันจะมีสองความรู้สึกคือ โอ้เราอยู่ด้วยกันมา4 ปีแล้ว
กับ
4 ปีแล้ว
4 ปี นี่เรารู้จักกันมา
แล้วเราแกรู้สึกไง4 ปีแล้วเหรอวะ
4 ปีแล้วอยู่ด้วยกันมานานแล้ว
อ๋อ โอเค
นั่นแหละมันก็เลยแบบดีใจที่ได้มากับเพื่อนพวกนี้ไง
เพื่อนพูด แต่ว่าขาดทิกเกอร์ไงเศร้าไง
ใช่ก็เลยแบบก็เลย tag ทิกเกอร์ไปด้วยว่าแบบคิดถึงอะไรเงี้ยน่าจะมาใช่ไหมหนูก็รู้อยู่
you so gimmick in detail อ่ะ
gimmick
you so แบบ have gimmick have detail เยอะมาก
แบบนี้คือ speak English 4K
พูดชัดมาก
Yes
จัดมาก
มีคนถามว่าพี่จังพี่เนพี่ปาล์มกรีดไหมตอนเล่นเครื่องเล่น
เอออยากรู้เหมือนกัน
เฮ้ยคนหล่อเมื่อกี้กันไหม
กรีดกรีดนิดนึง
กิดขอ example ได้ป่ะพี่จัง
เดี๋ยวไม่สนุก
ก็กรีดเหมือนคนปกติเลย
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
หนึ่งสองสาม
เหมือนปวดท้อง
ขอพี่เนกิดขอพี่เนกิด
โอ้
เหมือนจะตะคอ
เอาอยู่นะคนสร้างเครื่องเล่นเศร้า โอ้ย สร้างเครื่องเล่นมาไม่อย่างนี้เลยเหรอไม่มีใคร enjoy เลยเหรอ
นะคะในนี้มี spellcaster ใบปาล์มปะ
ใช่ก็เดี๋ยวค่อยพูดไง
รอไลฟ์ปิด
เฮ้ยปาล์มกินให้ดูปาล์มกินให้ดู
เอากินหน่อยกินหน่อยหนึ่งสองสาม
โอ้
ไม่
ไม่อยู่กับพี่เนเลย
คีปลุกคีป
นั่งข้ามปาล์มปาล์มคิดอย่างนี้
จริงเหรอ ไม่ปกติแกเล่นฟิตเนสแกก็กินอย่างนี้
กินอะไรอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
โอ้โห
แล้วเราจะเป็นคีย์เดียวตลอดนะ
จริงๆปาล์มเป็นคนเสียงสูงนะจ๊ะ นะ
high note เลย
เออ
เขาบอกให้เล่าความรู้สึก
เงียบแป๊บนึง
เขาบอกให้เล่าความรู้สึกบนเวทีหน่อยได้ไหมคะ
เออแล้วความรู้สึกบนเวทีซิวิสวันแรกเนี่ยแกแสดงก่อนเลย19เนี่ย
คือ
ใหญ่มาก
วิสวันแรกคือเราขึ้นต่อไอริสใช่ไหมแล้วแบบเราชอบเพลงเขามาก ตอนอยู่ข้างล่างเราก็คือเต้นแหละ
เพลงเขา
จริงๆต้องทำสมาธิแหละแต่ว่าพอเพลงขึ้นแล้วเยอะเยอะ
เยอะ
มันห้ามไม่ได้จริง
จะบอกว่าอยู่บนเวทีเราอยากร้องไห้ตลอดเวลาเลยแบบรู้สึกว่ามันแบบมัน very fulfill มันแบบ ตื้นตัน
แล้วเห็นตาเป็นประกายไม่ใช่น้ำตา
ใช่ค่ะ จะแบบ oh my god แบบเราทำได้แล้วเรา
ครับพี่พูดได้เลยครับ
เราเก่ง
ฉันทำ in-ear หายก่อนโชว์
เฮ้ยเรื่องนี้
แล้วเดี๋ยวเราเฉลยที่หลังว่าใครเอาไป
spy ของจริง
ใครเป็นคนเอาไปให้ทุกคนโหวต
imposter
1 ชั่วโมงก่อนโชว์พวกเราก็ต้องถ่ายคอนเทนต์อะไรกันเตรียมตัวก่อน ใช่ไหมคะจนหนูเดินเข้าห้องไปเพื่อจะได้แบบเตรียมของเอาลงไปซ้อมก่อนโชว์หาหาเลยไม่เจอหนูแบบ panic แล้วร้องไห้ โชคดีมากเลยนะคะที่ปาล์มเนี่ยเขามี in-ear สำรองนะคะหนูก็เลยยืมของปาล์มโชว์ในวันนั้น แล้วหนูก็หาไม่เจอค่ะหนูก็เลยเริ่มแล้ว ผีฮ่องกงเอ้ยผีมาเก๊าเล่นแล้วเล่นแล้วแบบว่าหูยอย่าเอาไปซ่อนนะอะไรๆสุดท้ายหนูก็เริ่มแบบว่าคืนนี้จะนอนได้ไหมกลัวก็เลยแบบว่าขอโทษ เอามาให้เถอะแบบขอให้แบบกลับมาแล้วเจอวางอยู่บนเตียงไม่เจอใช่ไหมคะ
ใช่คือซอนยาพูดเรื่องแบบเรื่อง in-ear 24 hour อะ
ใช่ เพราะว่ามันเครียดมากค่ะ มันหายไปก่อนโชว์แล้วเราเจอแล้วค่ะตอนนี้เราเจอแล้ว
เจอที่ไหน
เนี่ยยังไม่รู้ใช่ไหม
เรื่องพร้อมกันเลย ให้ทุกคนเรามา pause กันตอนนี้นะคะ แล้วให้ทุกคนโหวตนะคะว่าใครเป็น spy ของจริงค่ะรอบนี้
ไม่ดูไม่ดีเท่าไหร่เลย มันแบบว่าอาจจะไปอยู่บนโต๊ะไหนหรือเปล่า
อีก3 วันจะมาเฉลย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ วันต่อมาหลังจากที่เราโชว์เสร็จจะต้องดู PERSES ใช่ไหมเราก็แบบแต่งตัวแต่งหน้ากันปุ๊บมารวมกันห้องเดียวกันก็คือห้องของหนูกับซอนย่าก็มีทาราเข้ามาพี่ปลายฟ้าเข้ามาพี่ตอมก็ยังไม่ตื่นนะคะ แล้วก็
ยังแวะ
ก่อนนะพวกเราก็แบบว่าทาราบอกเป็นคนหาของเก่งมาก
ใช่เชียร์ขอโทษนะขอค้นกระเป๋าอีกรอบได้ไหมคือไม่ได้คิดว่าเป็นขโมยแต่ว่ามันอาจจะตกไปอะไรอย่างนี้
คือค้นมา3 รอบแล้วกระเป๋าหนูอะเอาจริง ค้นมา3 รอบแล้ว
เราก็เลยเปิดกระเป๋าของเชียร์ใช่ไหมแล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วก็เหมือนแบบมาหลอกแบบแกล้งสัญญานิดนึงว่าอุ้ยมีแต่ว่า flip อีกอันนึงอ๋อเป็นชื่อคุณเชียร์
ชื่อเชียร์
อะไรอย่างเงี้ย so แบบก็เลยไม่ได้อะไรมาก แล้วก็เห็นกระเป๋าใบหนึ่งข้างๆ ก็นึกว่าเป็นกระเป๋าซอนยาก็เลยบอกซอนยาว่าเอ้ยซอนยาขอค้นกระเป๋าอยู่รอบนึงนะไอ้เปิดเข้าไปดึงกล่อง in-ear ออกแฟรงกี้คือใครอ๋อ นี่กระเป๋าพี่ปลายฟ้าใช่ไหม แล้วหนูก็กำลังจะเอากลับไปวางแล้วหนูเห็นกล่องอะไรไม่รู้สีดำข้างในอีกอันหนึ่งที่ไม่ใช่
อย่าล้นอย่าล้นอย่าล้น
ไม่ได้ล้นเลย
หนูหยิบออกมานะคะ มันเขียนว่าซอนยาพราว
แล้วหนูแบบแล้วนะพี่ใบฟ้าอะเพิ่งเดินออกจากห้องเพื่อกลับห้องตัวเองไปใช่ปะหนูก็หยิบ in-ear หนูวิ่งไปหาพี่ใบฟ้า พี่ใบฟ้ามันอยู่ในกระเป๋าพี่ แล้วพี่ใบฟ้าหันมาพูดคำแรก พี่ไม่ได้ขโมย
ไม่ใช่ตอนแรกอะซอนย่าเรียกแล้วหนูไม่รู้ว่าซอนย่าเรียกทำไมแล้วหนูก็หันไปจ้า
เหมือนซีนในละครอ่ะ คือตอนนั้นตลกมากเพราะว่าพอทารายื่นซอนยาขึ้นมาใช่ปะยื่น in-ear ขึ้นมาอย่างเงี้ย หนูก็มองหน้าทาราแบบ ปึ้ง ปึ้งในใจหนูคือ พี่ปลายฟ้าตายแน่
ใช่ใช่
ฟ้าตายแน่
แล้วหนูคือเพิ่งตื่นแล้วทาราเดินเข้ามาในห้องแล้วบอกว่าเจอ in-ear ซอนย่าแล้วแล้วบอกอยู่ไหน อยู่ในกระเป๋าพี่ปลายฟ้าแล้วหนูแบบ
ไม่แต่แค่คือรู้สึกก็แบบอย่างน้อยก็เจอเพราะว่าเพิ่งคุยกันไปว่า at least อะขอให้มันตกไปในกระเป๋าใครสักคนหนึ่งเพราะไม่อยากซื้อใหม่มันแพง
แล้วมันก็ตกในกระเป๋าจริงๆได้
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นอะมันไปอยู่ในกระเป๋านะ
ผีผลักค่ะ
โอ้เนี่ยได้คิดว่าน่าจะแค่เหมือนแบบไปนั่งเล่นห้องแล้วคือหนูว่าติดสติกเกอร์เหมือนกันกับพี่ปลายฟ้า
เอาเหมือนไปอะ
คิดว่ามันแบบหล่นแล้วก็หยิบหยิบไปไง
จริง
ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าวันนั้นเรารอดไม่ได้ด้วย in-ear
เฮ้ยแต่หนูไม่ได้ขโมยจริงๆนะไม่ได้ขโมยใครโหวต
และนี่คือ spy ตัวจริง
เมื่อกี้ใครโหวตถูกนะคะ ใครโหวตถูกเก่งมากเลยค่ะ มิชิโนะ
ใช่เพราะวันนั้นหนูยังไม่รู้เลยว่าหนูเอาไปอะ คนเก่งมาก
แล้วเป็นไงบ้างครับความรู้สึกบนเวที
มันออกมาเรื่องนี้ได้ไงอะ
มันใหญ่ มันใหญ่ มันแบบว่าเหมือนเราได้เห็นภาพที่เราเคยใฝ่ฝันไว้
ใช่
แล้วมันในระยะเวลาที่เร็วกว่าที่คิด
ใช่
เพราะจริงๆที่วันที่ร้องไห้ตอน sound check เพราะว่าเห็น PERSES ใน stage ที่ใหญ่แล้วรู้สึกว่าแบบว่า เฮ้ยนี่แบบเรา train มาด้วยกันแล้ววันนี้ PERSES ได้มายืนที่ที่ใหญ่ขนาดนี้ที่ต่างประเทศกับพวกเราทุกคนพร้อมกันมันแบบ
Amazing
Oh my gosh นั่นแหละค่ะ
มันตื้นตันมาก แล้วพวกหนูก็แบบว่าดีใจกับ feedback ทุก feedback เลยอะไรเงี้ย แล้วก็ขอบคุณแรง support จากออนไลน์ในประเทศไทยด้วยนะคะ พวกหนูก็แบบส่องตลอดอะไรเงี้ย ขอบคุณค่ะ
ในไลฟ์พวกหนูสวยป่ะพี่ หากล้องไม่เคยเจอแต่ว่าสนุกมาก
มือใหม่หัดหากล้องอะ
อ่ะแล้ว PERSES ล่ะครับ
อ่ะ PERSES เป็นไง PERSES เป็นไง
มาปามา
กดดันอะก่อนขึ้นอะรู้สึกว่ากดดันมากๆ เพราะว่าก็อย่างที่บอกเพราะว่าเราดู VIIS ตั้งแต่วันแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องทำให้ดีอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันตลอดว่า เออเราอย่าพลาดนะเว้ยเราก็ต้องทำให้ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
แล้วก็คืนนั้นเราก็มีซ้อมด้วยรอบหนึ่งแล้วก็ตื่นมาแล้วก็ซ้อมอีกรอบหนึ่งด้วย
เฮ้ยแต่ต้องบอกว่า
PERSES ซ้อมกันตอนเที่ยงคืนอะ
ใช่ โหดมากแล้วก็ตื่นมา
คือแบบ
แบบมันทนความหล่อไม่ได้อะแบบว่าเป็นแบบเป็น stan วงไหนก็ต้องตาม PERSES
แล้ววันหลังยืมมาท้องบนเวทีหน่อยดิ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องขอบคุณ GMM Music ที่แบบว่า support เราแล้วก็ทาง TMEA ด้วยที่แบบเอ้ย
ใช่ครับ
เมตตาให้เราขึ้นไปแสดงเออให้เราไปโชว์
ได้มาแชร์แบบ culture T-pop culture ให้ทุกคนได้ดูนะ
คือเพราะมันเป็นโอกาสที่ดีมากอะเพราะเวทีมันใหญ่มากเลยอะไรเงี้ย
ใช่เราดีใจที่ได้มา represent T-pop on an international stage
ใช่ อยากให้รู้ว่า T-pop ก็แบบมาละ
มาแล้ว
มาแล้ว T-pop มาแล้ว
อยากให้คนอื่นแบบว่าเห็น T-pop เยอะขึ้น
ใช่
แต่มันแบบว่ารอบนี้ก็เห็นเยอะขึ้นแล้วนะแบบว่า
เห็นเยอะขึ้นแล้ว
แบบว่าแฟนๆแบบของแบบแฟนๆที่มาเก๊าอะไรเงี้ยเขาก็ชอบโชว์ของพวกเราเหมือนกันอะไรเงี้ยไม่มากก็น้อย
แล้วเขาบอกว่า T-pop สุดยอดมากอะไรเงี้ยครับชื่นใจเลยว่าคนรู้จัก T-pop แล้ว
ใช่ครับ
จริงๆอยากให้แบบ T-pop หลายๆวงมาออกมาแบบ
มาก
มันจะเป็นอะไรที่แบบวิเศษมากเลย
ใช่เวที
เชื่อคราวหน้ายังไงก็มียังคราวหน้ายังไงก็มี
นี่ว่า T-pop เอาอยู่เลยอะ
เอาอยู่อยู่แล้ว โหเราออกงานกันโอ้โหเรา10เพลงโอ้โหอยู่แล้วเอาอยู่อยู่แล้ว
ใช่ครับ ฉะนั้นแล้ววันนี้พวกเราก็นั่นแหละครับพวกเราทั้ง10คนก็ขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะครับที่แบบว่าคอยเป็นกำลังใจให้พวกเราตลอดเวลาเอ้ยอย่าพนมมือพร้อมกันมัน นั่นแหละ
อยากไปด้วย
ก็
ต่อต่อต่อ
ขอบคุณแบบว่าพี่ๆเพื่อนๆแฟนๆทุกคนนะครับที่แบบว่าคอย support พวกเราตั้งแต่แบบว่า day one จนถึงตรงนี้นะครับ ที่วันนี้พวกเราได้มาโชว์กันที่มาเก๊าที่เวทีที่ใหญ่มากๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ support ค่ายของพวกเรา GMM Music แล้วก็ GMM Grammy นะครับ แล้วก็ถ้าพวกเราผิดพลาดประการไหนไปอะไรยังไงในโชว์หรือว่าในอะไรก็ตามก็หวังว่าทุกคนจะไม่เห็นนะ
แกพูดอย่างเงี้ยเขาไป slow กินแล้วนะ
หวังว่าจะมองผ่านๆไปนะฮะ
ไม่เป็นไร
มองข้าม
ไม่ต้อง slow
Nobody perfect นะ
พวกเราทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
คนที่พูดนี่คือ
ไม่ต้อง
เขาไปดูแล้วนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีผมพูดไปนั่นแหละ
ไม่จะบอกว่าต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่ช่วยปั่น trending ผ่านแฮชแท็กให้เรา
PERSES ติดเทรนด์อันดับหนึ่ง
โอ้เก่งมากอ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
แต่
ไว้เจอ